สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆช่องจอสปอยก่อนเตะทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จอนก็มีฟุตบอลมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆทางหน้าช่องกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับวันอังคารที่ 12 สิงหาคมต้อนรับวันแม่วันนี้เราจะไปสดชื่นกินเต็มกันนะครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับโปรแกรมคืนวันอังคารที่น่าสนใจวันนี้นะครับจอนได้คัดสรรเอามาให้ในคลิปนี้แล้วนะครับนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้กับจอด้วยแล้วกันใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฝากกดติดตาม เวลามีคลิปใหม่อัปเดตข่าวสารฟุตบอลจะได้ไม่พลาดกันนะครับและที่สำคัญนะครับขอฝากครอบครัวบุญ community ไลน์ของจอนเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบในแนวทางนะครับหรือว่าเป็นคอเดียวกันนะครับเข้ามาอยู่ใน community ของจอนนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสามารถเพิ่มเพื่อนไปที่ 99JN มีแอดข้างหน้าครับนะไม่เสียค่าใช้จ่ายและที่สำคัญนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเลยนะครับนะวันนี้ครับจอนก็ได้ทำโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับต้อนรับวันแม่นะครับใครที่ตัดสินใจนะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับสำหรับสมาชิกใหม่รับไปเลยครับนะสโมสรนะครับนะฤดูกาลใหม่นะครับยูนิฟอร์มสวยๆนะครับใครที่ชื่นชอบ นะครับสโมสรไหนก็สามารถเลือกสีเลือกไซส์แล้วเอาไปใส่กันได้เลยและที่สำคัญนะครับรวมไปถึงแก้วน้ำหมวกนะครับ Limited Edition สั่งทำมาให้เฉพาะพิเศษเท่านั้นนะครับนะก็เพียงแค่พี่ๆเพื่อนๆนะครับเพิ่มเพื่อนแล้วทักเข้ามาครับ 99JN มีแอดข้างหน้ารับกันไปได้เลยครับวันนี้มีอะไรนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็มาดูกันที่คู่แรกวันนี้นะครับไปกันที่ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนนะครับแข่งกันที่เวียดนามนะครับก็เป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับสำหรับรอบคัดเลือกนะครับไปกันที่เวลา 1 ทุ่มครึ่งครับต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้ห้ามพลาดรับชมเด็ดขาดนะครับวันนี้ทีมชาติเวียดนามนะครับเจ้าภาพวันนี้จะเจอกับทีมชาติไทยนะครับต้องบอกเลยว่าสนุกสุดมันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยกอดคอเข้ารอบกันทั้งคู่แน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับแข่ง2เกมนะครับชนะมาทั้ง2เกมมี6คะแนนเท่ากันนะครับและที่สำคัญนะครับทุกคนครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ครับทีมชาติไทยนะครับต้องนะครับอย่างน้อยนะครับ คือทีมชาติไทยเนี่ย ต้องไม่แพ้ครับเป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะได้ผ่านเข้ารอบเป็นอันดับที่1ของกลุ่ม A นะครับและก็จะได้ไปเจออันดับที่2ของกลุ่ม B และที่แน่นอนครับไม่มีใครอยากเจอฟิลิปปินส์แชมป์เก่าอย่างแน่นอนครับส่วนทางหน้าของเวียดนามครับมี6แต้มเท่ากันนะครับผมแต่ว่าประตูได้เสียเวียดนามเนี่ยตามหลังไทยอยู่แค่ประตูเดียวครับวันนี้ทีมชาติไทยเราขอลุ้นแค่ผลเสมอก็เพียงพอแล้วนะครับนะที่จะทำให้ นะครับชบาแก้วของเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเจอกับฟิลิปปินส์ในรอบก่อนรองนะครับทุกคนนะเหตุผลมีแค่นี้เลยครับทุกคนนะแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายนะทุกคนนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าทีมชาติเวียดนามหญิงเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับชุดนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า นะครับทีมชาติเวียดนามเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทีมชาติเวียดนามหญิงเนี่ยได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเตรียมความพร้อมเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับนะเพื่อที่จะมาเจอกับในรายการนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทีมชาติหญิงชุดนี้นะครับเก็บตัวนะครับกันที่กรุงฮานอยนะครับเพื่อที่จะปรับนะครับร่างกายความฟิตนะครับเกมอุ่นเครื่องต่างๆนะครับก่อนเดินทางมานะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยความเข้มข้นนะครับในการเตรียมทีมของทีมชาติเวียดนามชุดนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็นักเตะที่น่าสนใจของทีมชาติเวียดนามเลยแล้วเราจะประมาทไม่ได้นะครับนั่นก็คือทางด้านของเหวียนทีตวยตุงนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของฟาร์มไฮเหยียนนะครับอีกหนึ่งคนนะครับเงินฉิหวานซือนะครับ3คนนี้ครับค่อนข้างอันตรายของทีมชาติเวียดนามเลยทุกคนนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสถิติการเจอกันก็ถือว่าน่าสนใจนะเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าทีมชาติไทยไม่เคยเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้เลยนะครับนะตั้งแต่เจอกันมาโอ้โหนะครับตั้งแต่ปี 2000 นะครับ19นะครับชนะล่าสุดนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนะที่ทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามได้เพียงครั้งเดียวฮะโอ้โหนะครับต้องบอกเลยว่าทีมชาติเวียดนามนี่ไม่ธรรมดานะแล้ววันนี้ครับสื่อมาร์เก็ตเนี่ยนะครับก็ยกให้เวียดนามถือได้เปรียบในบ้านด้วยวันนี้เล่นกันที่เวียดนามนะทุกคนนะโอ้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับที่ชบาแก้วเนี่ยนะครับจะชนะเวียดนามได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับแต่ส่วนตัวก็ยังคงเชื่อมั่นนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะไม่แพ้ครับผมนะวันนี้ขอมองไปที่ทีมชาติไทยหญิงครับนะไปเชียร์ทีมชาติไทยหญิงกันครับทุกคนฮะจัดไป มาต่อกันที่คู่ที่2ครับไปกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบที่3นัดที่2นะครับวันนี้ไปกันที่เวลา 1:00 นครับทุกคนครับสโลวานบาติสวาครับทีมจากสโลวาเกียครับวันนี้จะกลับมาเล่นในบ้านครับต้อนรับผู้มาเยือนจากนะครับไครัตอัลมาตี้นะครับแชมป์จากอาเซอร์ไบจานนะครับเกมที่แล้วครับไครัตอัลมาตี้ถือความได้เปรียบนะครับนะที่ก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปก่อนได้ในเลกแรกในบ้านด้วยผลสกอร์1-0ครับวันนี้ต้องออกมาเยือนนะครับเชื่อเลยว่าไม่ง่ายสำหรับไครัตอัลมาตี้อย่างแน่นอนนะครับที่ก็จะมาเล่นในบ้านของสโลวานบราติสลาวานะครับผลงานในบ้านของสโลวานบราติสลาวาถือว่าค่อนข้างเข้มข้นนะครับเพราะว่าในรอบแรกเนี่ยรอบที่2เนี่ยนะครับสโลวานบราติสลาวาเล่นในบ้านนะครับก็อัดทางด้านของ ซิลินสกี้โมสตาไปถึงขาดลอย4-0เลยนะครับก็ถือว่านะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเกมในบ้านและอีกอย่างวันนี้สโลวานบราติสลาวาความพร้อมไม่สามารถใช้งานทางด้านของบราฮิมอิบราฮิมนะครับนะตัวรุกแค่รายเดียวที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วนะครับแต่นั่นก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรนะครับตัวหลักๆอื่นๆยังคงพอใช้งานได้อยู่นะครับนะส่วนทางฝั่งของคารัสอัมมาตี้นะครับนะล่าสุดก็ นะครับนะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าชนะมานะครับวันนี้ออกมาเยือนนะครับ ซึ่งผลงานนอกบ้านของไครัสอามาตี้เนี่ยนะครับถือว่าอาจจะค่อนข้างหลุดฟอร์มไปหน่อยนะครับคือวันนี้ไครัสอามาตี้ต้องรักษาผลการแข่งขันให้ได้สถานเดียวนะครับนะไม่แพ้อย่างน้อยนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็ไม่ง่ายอย่างที่บอกไปนะครับเพราะคู่นี้มันไม่เจอกันมาอย่างเป็นทางการ เชื่อเถอะว่าครับวันนี้สโลวานบราติสลาวาเนี่ยจะมาแก้แค้นอย่างแน่นอนครับแล้วก็ดูจากกระแสโมเมนตัมตอนนี้ถือว่าค่อนข้างขยับไปไกลเลยทีเดียวทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับทั่วทุกมุมโลกครับมองว่าสโลวานบราติสลาวาจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ในอย่างแน่นอนครับใน 90 นาทีนะครับก็ไปลุ้นประตูที่2นะครับว่าจะสโลวานบราติสลาวาจะสามารถชนะขาดได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ยังมองสโลวานบราติสลาวาจะไปคู่ที่2